สวัสดีครับ มื้อนี้ก็บ่ได้เก็บส้มนะครับผม อากาศร้อนนายจ้างให้มาเปิดน้ำนะครับ มาเปิดน้ำก็รายวัน
สิบสี่
สิบสี่ครับสิบสี่ เปิดน้ำมาเปิดซอยกันนะครับ ค่าแรงก็สิขึ้นวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ตามกรม แคมป์ใดที่ว่าบ่ขึ้นก็ให้ถามล่ามเบิ่งนะครับ ทุกปีนะครับของแคมป์เขยสกล ใหญ่ทุยก็สิโทรมาบอก นายจ้างว่า เงินสิขึ้นนะครับให้ปรับค่าแรงขึ้นให้ แรงงานนะครับ ปีที่แล้วก็ ใหญ่ทุยก็โทรมาบอกนะครับนายจ้างก็มา เว้าสู่ฟังว่า มาดามทุย บอกให้ขึ้นค่าแรงให้นะครับ ปีนี้ค่าแรงขึ้นก็ดีใจอีกแล้วล่ะครับผมเพิ่มไป ปีละบาทสองปีละเค้กสองเค้กก็ยังดีนะครับ ดีกว่าบ่ขึ้นซะเลยนะครับ <coughs> ก็มาเปิดน้ำครับอากาศร้อน ค่าแรงขึ้นค่าแรงตามกรมครับแต่โอนี่บ่ค่อยมีแล้วครับบัดนี้คันค่าแรงขึ้นนะ <laughs> สูงมาเบิ้ลยี่สิบห้าตลอดสายบ่ได้ครับยี่สิบห้าตลอดสายโอดีครับ อันนี้ค่าแรง ค่าแรงดีแต่โอทีไม่มีครับ งานเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นก็เฮ็ดไปพอปานนี้นะครับเนี่ย ทรงคือได้กันเห็นกล้องนี่ทรงคือนะครับเนี่ย <laughs> โอ้บ่แม่นนะครับบ่แม่นนะครับเพิ่นขยันแต่ใดดอกเพิ่นนี่ ล้างกงล้างกองนะครับ ครับ น้ำ โดนๆก็ทิ้งไว้โดนๆต้องล้าง กองให้สะอาดนะครับ บ่ซั้นน้ำสิบ่ค่อยออกนะครับ ขี้ฝุ่นมันสิตันครับขี้ฝุ่นตัน สปาใดที่น้ำสกปรกก็ต้องล้างออกดีๆจักหน่อยนะครับ ปั๊บ ปั๊บนะครับ เปิด มีฮอดมุ้งกันนะครับมุ้งกันเชื้ออ้นไว้นะครับเดี๋ยวแมงเดี๋ยวยุงสิมาเข้านะครับ <laughs> ยุงสิเข้าเชื้ออ้นนะครับ <laughs> หวานเจี๊ยบ ต้องเช็คน้ำน้ำนะครับเปิดแล้วต้องเช็คว่าน้ำมาบ่นะครับน้ำออกบ่ออก นะครับระบบการทำงาน ทำงานของเพิ่นนะครับ วิธีล้างกองนี่ครับวิธีล้างกองอีกวิธีหนึ่งครับ <laughs> แบบรวดรัดตัดตอน เสร็จเป็นอันเสร็จครับ แล้วก็ไปหายางเลาะครับ ยางเลาะเบิ่งสายยางว่ามีแตกบ่แตกนะครับ เอาเลย แล้วก็เพิ่มวิตามินซีให้ร่างกายจักหน่อยครับ มื้อนี้ก็ชิวๆจักหน่อยครับมื้อนี้ บ่ได้เร่งได้หยัง ปาดปาดให้เพิ่นแหน่มึงแหน่บักส้มน่ะ
ฮะ
ปาดให้เพิ่นแหน่
ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้ล่ะนี่
<laughs> ต้นดกก็ดกมากครับ
เออ
ดกอีหลีครับพุ่นน่ะ ดกพิล่ำพิลึกป๊าด
ไปลำไปเรือ
ดกปลาล่ำบาเหลือ นี่มาเบิ่งครับต้นหนึ่งอ่ะ
นี่กระดก
บ่มีหมากเลยนี่ <laughs> ต้นบ่มีหมากก็มีต้นดกก็ดก
กินได้ครับนอกจากมาวาครับ
กินข้าวหมูอีโมงให้เบิ่งนะ <laughs> ยัดผ่านหมูอีโมง
ทั้งหวานทั้งเย็น
อืมทั้งหวานทั้งเย็นทั้งหวานทั้งแซ่บ
ทั้งนัว
ทั้งเนื้อ นะครับ ตัดหญ้าไว้โอ้สะอาดครับ เบิ่งง่ายเริ่มสิตัดหญ้าตัดหยัง เบิ่งสายยางแล้วครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ